ผมวันนี้นะครับมาเจอกันที่นะครับผมบริษัททองออโต้นะ บอกเลยนะครับผมว่าบรรยากาศนะน่าซื้อน่าขายสุดๆนะครับ
ค่อนข้างดี
นะอากาศดีไหม
อากาศดีมากนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเซลล์หนวดนะครับที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัททอโต้นะ
โอ้โห อันนี้เซลล์หนวดนะ
เดี๋ยววันนี้ผม
ฮะ
วันนี้ เดี๋ยวผมพาไปลองทดลองขับขี่นะพี่ๆท่านไหนที่ยังเลือกไม่ได้กับกระบะเกียร์ธรรมดาหรือว่ากระบะเกียร์ออโต้นะวันนี้พาไปลอง
นี่นะครับ
test drive กันนะครับผม
ไม่ขายนะคลิปนี้
ไม่ขายแล้วนะฮะใครอยากได้เข้ามาลอง test drive ก่อนนะฮะมาเริ่มกันคันนี้เลยไปเลยอย่างรวดเร็วคันนี้ Revo 2.4 นะครับผมบอกได้เลยว่าช่วงล่างสมรรถนะจะเป็นยังไงบ้างตามผมมาดูคันนี้เกียร์ออโต้นะ ชึ่งเดียวนี่โอ้โหครบเลยพรม diamond cut อีกรอบคันโอ้โหคันนี้โคตรสวย
อย่าพึ่งนะผมปิดก่อน
นะครับ คันนี้สวยจัดนะฮะโอ้โหเหลือเชื่อเลยนะฮะมาทดลองขับขี่กันนะครับ สวัสดีครับ ใช่นะฮะนี่มา
<laughs> ใช่อ่ะ
นี่มา
โอ้โหนะ
ช่วงล่างนะ
สวยนะ
ออโต้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ movement การขับขี่เข้าเกียร์สบายๆเกียร์ดีอย่างเดียวนะฮะ
อุ้ย เบาะแคปข้างหลังก็โอเคนะ
โอเคนะนุ่มไหม
ถือว่าแบบว่านั่งสบายอยู่นะ
มีพนักพิงนะโอ้โห
พื้นที่แบบเหลือนะดูดิเข่า
เหลือเยอะมากนะครับเนี่ย
5 นิ้วเลย
ใครที่ชอบหารถกระบะนะทัศนวิสัยในการขับขี่มุมมองค่อนข้างกว้างนะครับมองเห็นได้ทั่วไม่เหมือนกับรถเก๋งนะถ้ารถเก๋งเนี่ยจะติดพวกคัสซีเสาเอนะ
ครับผม
ส่วนใหญ่นะแต่กระบะนี่โล่งเลยนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยโอ้โหทำเป็นเรื่องที่ง่ายมากด้วยนะอันนี้เขาทำอะไร
ช่องพี่ฟิล์มชื่ออะไรครับเนี่ย
เซลหนวดทอโต้นะฮะผมรถกระบะ
โอ้โห
มือสองนะต้องบอกได้เลยว่าถ้าใครอยากมาดูกระบะนะไม่ได้มีแค่ Revo นะมีทุกรุ่นทุก segment นะครับใครอยากได้รุ่นไหนแบบไหน ติดต่อมาได้เลยแต่วันนี้ผมขออนุญาตพามาลอง test drive อันนี้เนินนะเนินนะผมปล่อยมือเลย
โอ้โหเนี่ยศูนย์ตรงเปียะ
นิ่มมากนะครับพวงมาลัยไม่กงไม่กินซ้าย นะฮะเพราะผมจับอยู่
จับอยู่
<laughs> ไม่ใช่นะนี่มาเดี๋ยวไปกันแบบรวดเร็วเลยนะเดี๋ยวผ่านเนินตรงนี้ไปก่อน เป็นไง โอ้โหนิ่มมากนะฮะแล้วก็มีเสียงวิทยุด้วยนะเอามาลองกันเลยดีกว่านะ
โอ้ถือว่ามันมีเกียร์ sequential shift ด้วยไหมใช่ไหมพี่ฟิล์ม
Sequential Shift
Shift
นะฮะโอ้โหแรงมากนะคันนี้
shift ไหนลองใช้ในส่วนของตัวเกียร์
โอ้โหพุ่งมากนะ นิ่มมาก
ไอ้นี่หน่อยเดี๋ยว
นะครับ เกียร์ต่ำไหม
ลองใช้ เกียร์นี้
นี่นะ เราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเกียร์สูงนะเราสามารถเปลี่ยนเกียร์เองได้เลยนะครับนี่
โหอันนี้เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3 เกียร์ 4 ได้เลย
ใช่เกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์ 3เกียร์4ได้เลยพี่นะฮะต้องบอกได้เลยว่าคุ้มจริงนะคันนี้นะครับมีระบบนี่แจ้งเตือนไม่รัดเข็มขัดด้วยนะฮะร้องดังมากนะ
สุด ถึงจะใช้เกียร์ออโต้ ก็มีผล ที่สามารถเหมือนใช้เกียร์ธรรมดาได้
ถูกต้องนะฮะอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่หลังขึ้นลงทางลาดชันใครที่อยากจะขับขี่ใช้รอบต่ำๆ
โอ้โห
นะครับขึ้นลงทางลาดชันนี่ก็ช่วยได้เยอะนะเกียร์ธรรมดาเปลี่ยนเกียร์เองพวกเนี้ย
ได้แบบเยอะจัดนะครับผม
นะครับ เยอะจัดนะแล้วพวงมาลัยไม่ได้หนักมากนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยเบาโหวงเลยนะฮะ แต่ควบคุมดีมากนะครับผมไม่ได้หนักเหมือนตัวก่อนๆปีเก่าๆแล้วนะครับสำหรับ Revo นะและช่วงล่างปรับเปลี่ยนมาใหม่เป็น Superflex Suspension นะฮะต้องบอกเลยว่าเนี่ยดีมากนะครับ
โหถือว่าขับดีมากเลยนะ
นิ่มมากนะสำหรับเกียร์ออโต้ใครที่ ไม่ได้อยากโอขับเบอร์แบบออกรถไปขับในเมืองไงไม่อยากจะเมื่อยไงเปลี่ยนเกียร์เองไง นะฮะเกียร์ออโต้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับคันเนี้ยทัศนวิสัยในการมองเห็นดีไก่ใครผมชนได้ไหมเนี่ย
จัดคันนี้เลย โอ้โหมีไก่ด้วยนะโอ้โหพื้นที่แบบว่าธรรมชาติมากนะครับ
โอ้โหเป็นไง พื้นที่ธรรมชาติสุดๆนะครับผมอยากจะมาทดลองขับขี่แบบนี้นะติดต่อมาได้เลยนะครับพี่ๆนะ
เฮ้ยคันนี้มีกล้องด้วยนะกล้องหน้า
มีกล้องมาให้ด้วยนะครับกล้องหน้านะ ติดไปให้ด้วยนะ
คันนี้นี่ปีอะไรครับ
ปี 2000 เท่าไหร่พี่ช่วยดูนะ 2020 นะฮะ ปี 2020 นะคันนี้
ปี 2020 เกียร์
เราอยู่กับเจ้า Revo นะเกียร์ออโต้ 2.4 นะครับผมเป็นตัว Entry นะปี 2020 นะครับ
ราคาเป็นไงคันนี้
ช่วง ราคาคันนี้โอ้โห ไม่แพงเลย
499,000
499,000 เท่านั้นพี่หลังนะฮะป้ายแดง
แล้วเลขไมล์นะเลขไมล์
โอ้โห
90,000 โล
90,000 ไม่ได้ถือว่าเยอะเลย
อันนี้เราเอามาทดลองขับไม่ใช่รถ
นะครับ
test drive นะรถอันนี้เราขายนะ
ไม่ใช่ รถขายนะ
เอามาทดลองให้แบบว่าดูกันจัดเต็ม
ฮะ ใช่ เอามาให้ดูกันแบบจัดเต็มไม่มีช่องอื่นช่องไหนทำแน่นอนผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับมีช่องผมช่องเดียวนะฮะ
ถูกครับผม
แล้วใครที่รื้อรถกระบะอยู่ตรงนั้นนะฮะก็ เดี๋ยวพาไปลองนะอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับเกียร์ manual นะครับ feeling การขับขี่
อันนี้ TikToker เราใช่ไหมคนนี้
TikToker นะตอนนี้เขา ไม่เอาอะไรแล้วนะครับผมตอนนี้นะ
สวยงามจัดเลยนะ
สวยงามจริงนะโอ้โหมีรถให้เลือกเยอะนะ
โอ้หน้า จอ
ครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาขายนะผมมาลองแบบให้ลอง
เอาเรื่อง มาให้ลองช่วงล่างเนาะ
ช่วงล่างกัน
feeling การขับขี่ระหว่างออโต้และธรรมดา
นะครับ feeling การขับขี่ ใช่มันจะไม่เหมือน Revo ปีเก่าพี่นะฮะมันจะเป็น Revo All New Revo แล้วเรียบร้อยช่วงล่าง Superflex Suspension นะฮะบอกได้เลยว่าครบเครื่องสุดๆนะครับผมอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับผมสำหรับตัว
กลับมาใหม่แล้ว
มาแล้วนะฮะ
เมื่อกี้ไปไหนมา
เดี๋ยวพาไปดูเมื่อกี้ขังตากล้องไว้ข้างใน <laughs> ลืมนะฮะอ่ะเรามาลอง test คันไหนดีคันนี้ดีกว่าสีเทาดำนะ แบตหมด อ่ะ
แบตหมดนะครับ
แบตหมดโอเคไม่เป็นไร
ต้องเอาคันนี้
นะฮะคันนี้ดีกว่านะครับคันนี้เกียร์ธรรมชาตินะฮะปี 21 นะช่วงล่าง Superflex Suspension เช่นเดียวกันนะฮะ โอ้ ภายในแบบ หล่อจัดนะ ฮะหล่อจัดจริง นะฮะอันนี้ <laughs> นี่ชึ่งเดียวติดนะครับผมเครื่องแน่นจัดแล้วเกียร์นี่หัวเกียร์ทำมาสวยมาก จอครบนะครับตัวนี้เป็น ตัว mid นะครับตัว mid นะผมเปิดกระจกให้นะครับการเข้าเกียร์เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เนี่ยอัตราการเร่งดีมากนะครับมีโหมดให้เลือกด้วยนะ ฮะ power mode ไปเลย นี่โอ้โหออกตัวแบบ สุดยอดนะขุมพลังนะเครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้นะครับผม
เหลือเชื่อนะ
นี่เดี๋ยวเชื่อมากนะฮะ การขับขี่นี่ต้องบอกได้เลยว่า ดีแน่นอนนะครับสำหรับ All New Revo นะครับ
อุ้ยนิ่งนะนิ่งนะ
ทัศนวิสัย นิ่งมากนะครับเนี่ยผมปล่อยไหลเลย
โอ้โห
พวงมาลัยตรงนะฮะป้าข้างบ้านก็ตรง นะครับแบบนี้เลย เหยียบเนี่ยตามเท้าเลยนะครับนี่แป้นเหยียบแป้นคันเร่งเนี่ยดีมาก
นี่นะ
เกียร์ manual เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ อยากจะได้ feeling ในการขับรถที่มากขึ้น นะครับเนี่ย เป็นไง feeling ดีนะผม
feeling ดีจริง
เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ชอบเกียร์ manual มากๆนะครับเป็นสาวกเกียร์ manual มาโดยตลอดนะ เจ้า Revo ตัวเก่าเนี่ย สำหรับตัวผมเนี่ยผมเคยใช้มานะวีโก้นะ ฮะไม่นิ่มขนาดนี้ นะครับต้องส่ง
การเข้ากงเข้าเกียร์นะ
การเข้ากงเข้าเกียร์นะไม่ได้นิ่มขนาดนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับก็ทำมาให้ smooth ขึ้นเข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้น รถเก่าๆเนี่ยเข้ายากนะเกียร์ นะฮะ รถใหม่นี่นิ่มมากนะครับช่วงลงช่วงล่างดีขึ้นมีโหมดให้เลือกการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Power โอ้โหรถใหม่นี่ จัดหนักจัดเต็ม
มาแบบครบ
นะฮะ มาแบบครบเครื่องนะพี่หลังนะและคันนี้ไมล์ 50,000 โลนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ดีไซน์สวยมากหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ย นะฮะผมรู้สึกว่าจะเป็นของ Rocco ด้วยไหม ถ้า Rocco เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
สวยๆนะพื้นที่การใช้สอยการใช้งาน ในตัวรถนะ
อุ้ย วงลงวงเลี้ยว360เหรอ
360นะ เรียกได้ว่าตอบสนองมือสุดๆนะครับ เนี่ยมีกล้องถอยให้ด้วยนะฮะคันนี้ รถเก่าๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนอกจากจะไปติดเองนะครับแต่อันนี้กล้องเดิมเลยนะครับ
มีกะระยงกะระยะแบบชัดๆ
กะระยะมาชัดๆนะครับผม
โห test ได้อย่างเดียววันนี้นะถือว่าแบบ ได้ feeling ดีมากนะ
feeling ดีมากนะครับไม่เป็นไง
เป็นไง มือไขว้ขงไขว้แขวนนะ
นิ่งมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมคาดเข็มขัดกันนะผมลืม แต่พี่อย่าลืมนะ
เออ
ฮะแต่ผมลืมโอเคนะฮะมันก็จะหยุดร้องเรียบร้อยแล้ว ครับ
โอ้โหระบบความปลอดภัยดีนะ
โหเยี่ยม
Immobilizer นะ
immobilizer นะครับ
Immobilizer นะครับผม
เนี่ยหืดตามเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้โหสุดกระชากสุดๆขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล
โหนี่นะเบียร์สักป๋องนึงนะใส่
นะครับ เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ได้
น้ำเปล่าก็พอ
โอ้
นะครับ
นี่เป็น cool box นะกล่องเก็บความเย็นในรถนะครับ
โอ้โห
โอ้มาแบบครบเลยนะ
ช่วงลงช่วงล่างสมรรถนะผมรู้สึกถึงความแตกต่างนะพี่หลัง
option
นะครับระหว่าง Revo เนี่ย
ดูท้ายดิ
ปี 2018 เนี่ยกับ Revo เนี่ยปี 2020 ขึ้นเนี่ย มันแตกต่างนะครับช่วงลงช่วงอะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย ไปไหน กลับมาก่อนตากล้องนะฮะโอ้โหตากล้องจะหลุดออกไปอย่างเดียวเลยนะฮะ
ครับ
นี่การขับขี่ feeling ดีมากนะครับ เท่ไหมนะฮะเหมาะนะแก่การขับขี่ไม่ว่าจะเป็นนอกเมือง
โอ้
ต่างจังหวัดนะครับผมคันนี้ตอบสนองทุกการใช้งานแน่นอนนะครับ feeling ดีใครอยากจะมาลองนะครับผม feeling ดีๆแบบนี้นะครับนี่บริษัทผมใหญ่โตโอโหฬารนะฮะเรื่องคุยเรื่องขายเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันมาทดลองขับขี่กันก่อนผมบอกได้เลยว่า พี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนมีรถเนี่ยให้พี่ๆทดลองขับขี่เนี่ยมากถึง200คันนะฮะพี่มาวันเดียวเนี่ย ผมพาพี่ขับเลย200คันก็ยังได้นะครับถ้าพี่ไหวอยู่รอกับผมนะฮะ ผมพาพี่ขับแน่นอนใครอยากให้ผม ทำคลิป test drive รถคันไหนอีกนะฮะอยากจะมาพบเจอกับผมกับพี่หลังอีกนะครับ คอมเมนต์เข้ามาหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวทำคลิป test drive แบบนี้อีกนะครับสนุกสนุกนะฮะ วันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบสนใจกระบะ ชื่นชอบสนใจ SUV นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะจะเป็น รถ7ที่นั่งมั่งดีกว่านะฮะ7ที่นั่งกันดีกว่านะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชื่นชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ